ความลับหนึ่งที่ผู้หญิงรู้แต่ผู้ชายไม่รู้ และผู้หญิงจำเป็นต้องรู้ด้วยนะคะ นั่นคือการขมิบค่ะ การขมิบจะมีผลดียังไง ผลดีของการขมิบนะคะ ก็คือจะช่วยทำให้น้องสาวกระชับ แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณมดลูกของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น โดยเฉพาะกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกราน กล้ามเนื้อหูรูดท่อปัสสาวะ ทำให้แข็งแรงมากขึ้นนะ เพื่อที่จะทำให้เขายืดหยุ่นและหดรัดตัวได้อย่างเป็นธรรมชาติ ตรงนั้นค่ะเวลาที่เรานะคะขมิบ มันจะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงบริเวณน้องสาวได้มากขึ้น เมื่อเลือดไปเลี้ยงบริเวณน้องสาวได้มากขึ้น กล้ามเนื้อน้องสาวก็จะเกิดขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้น เช่นเดียวกันกับเราอยากออกกำลังกาย ต้นแขนอยากให้ต้นแขนกระชับ ก็ต้องออกกำลังกาย อยากให้ต้นขากระชับ อยากให้หน้าท้องกระชับ ก็ต้องใช้การออกกำลังกายใช่ไหมคะ เช่นเดียวกัน การขมิบก็เป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อภายในมดลูกภายในน้องสาวของเราให้แข็งแรง วันนี้เรามาฟัง 4 ประโยชน์ของการขมิบกันค่ะ การขมิบจะเป็นการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะส่วนล่างด้วย ผู้หญิงเรานะคะ ถ้าใส่ใจหรือว่ามองเห็นถึงความสำคัญประโยชน์ของการขมิบเนี่ยค่ะ มันจะเป็นผลดีอย่างมากเลย อย่างน้อยเราไม่ต้องรอให้หมอสั่งตัดมดลูกเราเมื่อมดลูกหลุดค่ะช่องคลอดแบบนี้ค่ะ และยังช่วยสร้างสมานฉันท์ในครอบครัวด้วย วันนี้พี่มุกจะนำประโยชน์ของการขมิบมาบอกนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุณทำงานไป คุณก็สามารถขมิบไปด้วยได้นะ ข้อดีของการขมิบนะคะ 1. ช่วยลดอาการปัสสาวะเล็ด กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ หรือว่ามีปัญหาจะไอจะจามหรือทำอริยบทไหนๆ ก็ปัสสาวะเล็ดออกมาทำให้ผู้หญิงเราสูญเสียความมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมากเลยนะคะ ข้อ 2 เลยค่ะ ลดภาวะปัญหามดลูกหย่อน หรือว่าน้องสาวหลวมไม่ฟิตไม่กระชับ น้องสาวมีลมออก แล้วก็ทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยค่ะสูญเสียความมั่นใจโดยเฉพาะตอนที่มีกิจกรรมรักนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ช่วยป้องกันการเกิดโรคริดสีดวง เพราะป้องกันเกิดแรงดันในช่องท้อง ข้อ 4 ช่วยให้สุขภาพทางเพศดีขึ้น แน่นกระชับเพิ่มอรรถรสในกิจกรรมรักค่ะ ถ้าสาวๆรู้ว่าผลดีของการขมิบดียังไงแล้ว ก็นำลองไปขมิบกันดูนะคะ แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าการขมิบเนี่ยอย่าใจร้อนนะคะ ต้องใช้เวลาประมาณ 3 เดือนถึงจะเห็นผลนะคะ ก็ควรขมิบอย่างมีวินัย วันหนึ่งประมาณ 200 ถึง 300 ครั้ง เช้ากลางวันเย็นตามอิริยาบถหรือตามหน้าที่การงานหรือว่าเราทำไประหว่างการทำงานก็ได้นะคะ ตลอดทั้งวันนะคะ ให้ได้ 200 ถึง 300 ครั้งนะคะ นั่นแหละค่ะ ถึง 3 เดือนผ่านไปถึงจะได้รับผลลัพธ์ว่ามันมีความกระชับแน่นขึ้นนะคะ แต่ถ้าสาวๆคนไหนนะคะขี้เกียจขมิบ เหมือนพี่มุกค่ะ พี่มุกก็ขี้เกียจขมิบ พี่มุกมีตัวช่วยตัวนี้ค่ะ ก็คือ X1 ตราหมอเสง เป็นสมุนไพรที่ตอบโจทย์สำหรับปัญหาของผู้หญิงที่มีปัญหามดลูกภายในที่ไม่แน่นไม่กระชับ ตรงนี้นอกจากจะช่วยกระชับภายในสาวๆเหมือนทดแทนการทำรีแพร์แล้วเนี่ยเขายังดูแลองค์รวมของฮอร์โมน ปรับฮอร์โมนภายในของเราเนี่ยให้แข็งแรงนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สาวๆได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ รับรองว่าใครที่ได้ ทดลองนะคะ จะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ตอบโจทย์ตรงนี้โดยตรง ทดแทนการทำรีแพร์แน่นฟิตกระชับนะ แล้วถ้าใครนะคะ มีปัญหาเหล่านี้นะคะ ทักพี่มุกมาได้ค่ะ 0932859851 ค่ะ เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้านะคะ